せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ นิยายเรื่องนี้ นางร้ายยืนหนึ่ง บทที่ 87 ท่านอาจารย์พูดเรื่องอะไรกัน นี่ย่อมไม่ใช่ฝีมือข้าอยู่แล้ว ในแผ่นดินนี้จะมีศิษย์คนใดใจเหี้ยมหาญทำกับอาจารย์ตนเองเช่นนั้น ท่านดูสิ ข้ากังวลแทนท่านแทบตายแล้ว เห็นว่าท่านบอกว่านี่คือตำราสำคัญ ข้าจึงได้นำมันมาปกป้องด้วยชีวิต ไม่ให้ผู้อื่นแย่งชิงไปได้ ชิงลี่หลวงเอาตำราหมื่นพิษออกมาจากอกเสื้อ ขณะกล่าวด้วยรอยยิ้มบางประดับบนใบหน้า กระทั่งอาต่งยังอดทึ่งไม่ได้ หากไม่ใช่ว่าเขารู้เห็นทุกอย่าง เขาก็คงหลงเชื่อนายหญิงเช่นกัน นายของเขาช่างมีความสามารถในการพลิกดำให้เป็นขาวได้อย่างแท้จริง มู่อินสัมผัสได้ถึงเส้นเลือดเต้นตุบๆตรงหน้าผาก เด็กสาวตรงหน้าช่างมีความสามารถสูงส่งในด้านการยั่วโทสะผู้อื่นเหลือเกิน กระทั่งเปลี่ยนจากคำว่าลักขโมย เป็นนำมาปกป้องได้อย่างไม่อายปาก หากนางไม่ใช่ศิษย์เพียงคนเดียวของเขาแล้วล่ะก็ มู่อินกล้ำกลืนโทสะลงท้อง สลัดความรู้สึกอยากเอาพิษยัดปากเด็กสาว รอบที่เท่าใดแล้วก็ไม่อาจรู้ได้ออกไป
ฮึช่างเถิด เรื่องเล็กน้อยพวกนี้ข้าไม่อยากใส่ใจให้เสียเวลา
เขาว่าพลางเก็บมีดสั้นลงในปลอก ท่าทีปล่อยผ่านไม่คิดสืบสาวเอาความใดอีกของมู่อิน ส่งผลให้เธอกับอาตงลอบสบตากันวูบหนึ่ง ก่อนเบนสายตาออกจากกันอย่างแนบเนียน เจ้าค่ะ ชิงลี่หลุบตารับคำ ก่อนจะรีบเดินเอาตำราหมื่นพิษเข้าไปยื่นให้อีกฝ่าย ด้วยท่าทีนอบน้อมเชื่อฟัง จอมพิษมู่อินพยักหน้าอย่างพึงพอใจ ทุกอย่างคล้ายจะเป็นไปด้วยดีทว่าจู่ๆอาต่งพลันทรุดเข่าลงกระทันหัน ก่อนจะล้มหน้าคว่ำราวกับไม่สามารถควบคุมร่างกายของตนเองได้ อาตง ชิงลี่ปราดเข้าไปดูเด็กหนุ่มที่นอนคว่ำหน้าอยู่บนพื้น เมื่อแตะไปตามร่างกายเขา ก็พบว่าทุกส่วนของอาตงแข็งเกร็งจนน่ากลัว
ศิษย์ข้าดูแล้วบ่าวของเจ้าอาการน่าจะไม่ค่อยดีเอาเสียเลย ไม่แน่ว่าอาหารที่พวกเจ้ากินในโรงเตี๊ยมอาจจะมีพิษก็เป็นได้
ซุ้มเสียงแหบเจ้าเล่ห์ของมู่อินเอ่ยขึ้น คำพูดของเขาสะกิดใจเธอจนสะดุ้งวาบในอก เมื่อนึกถึงเสี่ยวซีที่หลับลึกอย่างผิดวิสัย เธอลุกพรวดพราดไปที่รถม้า เห็นบ่าวตัวน้อยยังคงนอนนิ่ง ก็เข้าไปเขย่าร่างนั้นอย่างรุนแรง ซีเอ๋อ ซีเอ๋อ เจ้าตื่นสิ แต่ไม่ว่าเธอจะตะโกนเสียงดัง หรือเขย่าร่างนั้นอย่างรุนแรงมากแค่ไหน ก็ไม่เกิดสิ่งใดขึ้นทั้งสิ้น เสี่ยวซีบ่าวตัวน้อยของเธอยังคงหลับสนิทและนิ่งเสียจนเธอใจหายวาบและชาวูบไปทั่วกาย
ดูเหมือนว่าบ่าวหญิงของเจ้าก็น่าจะถูกพิษด้วยเช่นกัน
มู่อินจิปาก
ศิษย์ข้าเจ้าไม่ควรทิ้งอาจารย์ไว้เลยจริงๆ ดูเถิดข้าไม่อยู่จึงได้เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นได้
ชิงลี่ตวัดสายตาขุ่นแค้นไปทางคนพูด มู่อิน อย่าบีบคั้นกันให้มากนัก เธอเค้นเสียงต่ำเมื่อรู้ดีว่าคนของเธอเป็นแบบนี้ เพราะว่าจอมพิษตรงหน้าลงมือ เพื่อที่จะลงโทษที่เธอใช้แผนตลบหลังเล่นงานเขาและชิงเอาตำราหมื่นพิษมา
ศิษย์ข้าอย่าได้ขุ่นเคืองไป อาจารย์เพียงหวั่นกลัวว่าเจ้าจะหาเรื่องวุ่นวายมาอีก จนเดินทางถึงที่หมายล่าช้า อ้อ อาจารย์ขอเตือนอะไรสักอย่าง ข้าหาได้พกยาถอนพิษติดตัวมาด้วย หากถึงที่หมายล่าช้าไปวันสองวัน ย่อมไม่เป็นปัญหามากมายสำหรับข้าและเจ้า แต่ก็ไม่แน่สำหรับบ่าวตัวน้อยทั้งสอง ที่อาจทนพิษไม่ไหว สิ้นใจตายระหว่างทางก็เป็นได้
ชิงลี่กำหมัดแน่น หรือนี่คือเหตุผลที่แท้จริงของมู่อิน ที่ตั้งใจนำอาตงและเสี่ยวซีมาเป็นตัวประกัน บีบบังคับให้เธอฝึกฝนวิชาด้วย จากนั้นพวกเขาก็เร่งเดินทางโดยไม่หยุดพัก กระทั่งถึงที่หมายเร็วกว่าที่มู่อินตั้งใจไว้หลายวัน รถม้าที่แล่นเข้ามาในป่าลึกด้วยความยากลำบากนานหลายชั่วโมง ค่อยๆหยุดลงในที่สุด เมื่อชิงลี่ลงจากรถม้า แล้วพบว่าเบื้องหน้าของเธอ คือกระท่อมหลังไม่เล็กไม่ใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่อย่างเดียวดาย ล้อมรอบด้วยป่าทึบรกร้าง เมื่อฟังดีๆ จึงได้ยินเสียงน้ำไหล คาดว่าไม่ไกลจากจุดที่พวกเธออยู่ คงจะมีลำธาร มู่อินก้าวเข้าไปด้านในตัวบ้าน แล้วออกมาพร้อมขวดยาสีเขียวอ่อน จากนั้นจึงเปิดจุก แล้วเทเม็ดยาใส่มือเธอ
ยาถอนพิษให้ทั้งสองกินเสีย
ชิงลี่รีบกระวีกระวาดเอาไปป้อนใส่ปากเด็กทั้งสองราวกับเป็นยาวิเศษเมื่อรอไม่นานเสี่ยวซีก็ค่อยๆรู้สึกตัวทั้งที่นอนหลับไม่ได้สติตลอดหลายวันที่ผ่านมาส่วนอาตงนั้นจากที่ได้สติมาตลอดแต่กลับไม่สามารถขยับร่างกายได้ตามใจชอบบัดนี้เริ่มเคลื่อนไหวร่างกายได้บ้างแล้วนางร้ายสาวโล่งใจฉับพลันหัวใจที่ถูกแขวนค้างต่างไว้บนหอคอยสูงค่อยๆกลับคืนสู่ที่เดิมเธอลูบศีรษะเล็กกลมของบ่าวตัวน้อยที่ยังคงดูง่วงงุนและมึนงงก่อนจะหันไปจับมืออาตงเป็นเชิงปลอบประโลมชิงลี่ไม่เห็นมู่อินคิดว่าเขาคงไปจัดการธุระของเขาเธอจึงใช้โอกาสนี้พยุงเด็กทั้งสองเข้าไปในกระท่อมจากนั้นจึงออกมาขนข้าวของมาไว้ในห้องด้วยตนเองเพราะดูจากสภาพของเด็กทั้งสองแล้วเธอไม่คิดจะให้พวกเขาขยับเขยื้อนหรือทำอะไรหนักๆไปสักพักเมื่อสำรวจดูคร่าวๆก็พบว่าเป็นกระท่อมขนาดเล็กที่มีห้องอยู่เพียง2ห้องเธอเข้าไปดูก็เห็นว่ามีห้องหนึ่งปรากฏข้าวของเครื่องใช้ส่วนอีกห้องนั้นเป็นห้องโล่งที่ด้านในมีเตียงแคร่และตั่งไม้ขนาดพอดีตัวคนอีกหนึ่งจึงเลือกเอาห้องนั้นเป็นห้องของตัวเองและเด็กทั้งสองเธอจัดแจงเรียบร้อยว่าให้เสี่ยวซีนอนบนเตียงแคร่กับเธอส่วนอาต่งนอนตรงตั่งเด็กทั้งสองซึ่งยังคงอ่อนเพลียพยักหน้ารับรู้เพราะจะอย่างไรในสถานการณ์เช่นนี้ก็ไร้ทางเลือกอีกทั้งอาต่งก็คิดว่าเขาควรอยู่ใกล้ชิดคุณหนูและเสี่ยวซีเพื่อความสะดวกในการปกป้องคุ้มครองพวกนางมากที่สุดเมื่อชิงลี่จัดแจงทุกอย่างและขนข้าวของมาไว้เสร็จแล้วเรียบร้อยมู่อินก็ก้าวเข้ามาเขามองสำรวจคร่าวๆแต่ก็ไม่ได้ว่าหรือออกความเห็นอะไรในยามนั้นชิงลี่คลายความเกลียดชังที่มีต่อจอมพิษผู้นี้ไปได้บ้างแล้วอย่างน้อยเขาก็ไม่ใช่คนชั่วสุดกูที่สามารถสังหารเด็กสองคนได้อย่างไม่กระพริบตาอีกทั้งเขายังรักษาคำพูดของตนเพราะทันทีที่ถึงที่หมายเขาก็ให้ยาถอนพิษแก่ทั้งสองทันทีนางร้ายสาวหันไปบอกอาตงและเสี่ยวซีให้พักผ่อนส่วนเธอก็เดินตามหลังจอมพิษที่ไม่พูดจาตั้งแต่มาถึงเธอเข้าไปใกล้จอมพิษที่ยืนเอามือไพล่หลังชมนกชมไม้อย่างน่าหมั่นไส้ก่อนจะตัดสินใจเอ่ย ท่านอาจารย์ ข้าพร้อมแล้ว พวกเราจะเริ่มฝึกวิชากันเลยหรือไม่ มาจนถึงตอนนี้แล้ว ชิงลี่ย่อมปลิดปลงว่าอย่างไรก็ต้องฝึกวิชากับจอมพิษสุดเพี้ยนตรงหน้า ไม่อย่างนั้นเขาก็จะเอาชีวิตเด็กทั้งสองมาขู่เธออีก อีกทั้งเธอยังต้องการไขความลับของคำสาปจิ้งจอกสีเงินที่สามีของเธอพัวพันอยู่อีกด้วย ไม่ว่าอย่างไร เวลานี้ก็มีเพียงหนทางเดียว คือยินยอมเป็นศิษย์ที่น่ารัก ตั้งใจร่ำเรียนกับเขาให้เสร็จสิ้นวิชา โดยไวที่สุดเท่านั้น
อะไรกัน ศิษย์ข้าร้อนใจอยากฝึกวิชาถึงเพียงนี้เชียว
มู่อินหันมาเลิกคิ้วถาม เจ้าค่ะ
ไม่พักผ่อนหย่อนใจอีกสัก2-3 วันก่อนหรืออากาศในเดือนนี้กำลังดีเชียว
เขาว่าพลางหลับตาสูดลมหายใจเข้าปอดลึก ราวกับต้องการให้นางเห็นว่าอากาศในยามนี้ช่างดีและบริสุทธิ์เหลือเกิน ข้าพร้อมแล้วเจ้าค่ะ พร้อมมากๆด้วย ชิงลี่ฉีกยิ้มหวาน เค้นเสียงประชด รู้สึกคันเท้าขึ้นมาทันควัน เมื่อจอมพิษที่รีบเร่งเดินทางจะมาถึงที่หมายให้เร็วที่สุด จนถึงขั้นวางยาพิษเสี่ยวซีและอาตง มาบัดนี้กลับทำเอ้อระเหยลีลา พลันภาพพี่เด็กทั้งสองต้องถูกพิษจนคนหนึ่งสลบสลายไม่ได้สติ อีกคนหนึ่งขยับร่างกายไม่ได้นับ10 วัน ก็ผุดขึ้นมาในสมอง จะว่าไปตอนนี้เธอได้แรงบันดาลใจใหม่แล้ว เธอจะเป็นจอมพิษที่เก่งที่สุด จะได้กลับมาวางยามู่อินให้ตายตก เพราะพิษของตัวเองไปเลย ไม่รู้ว่ามู่อินพึงพอใจกับคำกล่าวประชดของเธอหรืออย่างไร เมื่อจู่ๆท่านอาจารย์จอมพิษของเธอก็หัวเราะในลำคอ ก่อนจะล้วงเอาตำราปกสีน้ำตาลที่เธอแสนคุ้นตาออกมาแล้วยื่นให้
อันดับแรกเจ้าเอาตำราหมื่นพิษไปท่องจำสูตรก่อน
เธอเอื้อมมือไปรับตำราแล้วเปิดพลิกไปมาทำเอามู่อินร้องลั่น
เบามือหน่อย นี่เป็นตำราเก่าแก่อายุหลายร้อยปีเชียวนะ
เขาจี้ปากจี้จ๊ะอย่างไม่พอใจกับกิริยารุนแรงของเด็กสาว ชิงลี่ลอบทำปากเบ้อย่างไม่เชื่อถือ เมื่อเห็นว่าปกสีน้ำตาลเงาและลายเส้นตัวอักษรคมชัดที่ดูคุ้นตาอย่างประหลาดนั้นไร้ร่องรอยสึกกร่อนไปตามกาลเวลา หรือจะให้พูดตามตรง มันดูใหม่ราวกับเพิ่งคลอดออกมาจากโรงพิมพ์เลยด้วยซ้ำ ใหม่เอี่ยมขนาดนี้จะมีอายุหลายร้อยปีได้อย่างไร ราวกับมู่อินได้ยินความคิดของเธอ เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงแฝงแววภาคภูมิใจ
ที่มันไม่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา เป็นเพราะถูกเคลือบไว้ด้วยน้ำยายืดอายุที่มีประสิทธิภาพอย่างยิ่งอย่างไรเล่า อย่าได้เห็นว่ามันใหม่จึงได้ไม่เชื่อถือ มันถูกเขียนขึ้นโดยคนจากชนเผ่าซ่างเหิง ชนเผ่าลึกลับที่เชี่ยวชาญการใช้พิษและสื่อสารควบคุมสัตว์พิษเป็นที่สุด จะบอกให้ว่าตำราเล่มนี้มีผู้คนตั้งมากมายยอมสละชีวิตเพียงเพื่อให้ได้มาครอบครองเชียว
มู่อินกล่าวด้วยแววตาจริงจังอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน แน่นอนว่าชิงลี่ไม่ได้รู้สึกอะไรมากมาย อาจจะเพราะมันฟังดูเป็นตำนานปรัมปรามากกว่าเป็นความจริง เธอจึงเลิกคิ้วถามอีกฝ่าย แล้วตำราล้ำค่าขนาดนี้มาอยู่ที่ท่านได้อย่างไร
มีคนผู้หนึ่งมอบให้ข้า
นางร้ายสาวเหล่มองจอมพิษด้วยสายตาไม่เชื่อถืออย่างยิ่ง บอกว่าไปขโมยคนอื่นมา ยังจะน่าเชื่อถือมากกว่า ชิงลี่เปิดพลิกไปพลิกมาอีกรอบ แล้วพิจารณาอย่างละเอียด พบว่าตัวอักษรทุกเส้นเป็นสีดำสนิท ราวกับถูกถมย้ำครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยหมึกคุณภาพดี หากมันมีอายุหลายร้อยปี ก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์เสียจนอยากส่งให้ศูนย์วิจัยทางวิทยาศาสตร์ค้นหาคำตอบเกี่ยวกับน้ำยานี้ ว่าแต่ตัวอักษรพวกนี้ดูคุ้นตาเธออย่างไรไม่รู้ อันที่จริงเธอเปิดดูตั้งแต่อยู่ที่โรงเตี๊ยมแล้ว แต่เป็นการเปิดผ่านๆ มาตอนนี้เธอเริ่มคุ้นเคยกับตัวอักษรเหล่านี้อย่างบอกไม่ถูก ราวกับเคยเห็นที่ไหนมาก่อน นี่คือภาษาอะไร เธอรีบถามทันควัน
ภาษาของชนเผ่าซ่างเหิงน่ะสิ
มู่อินชะงักไปเล็กน้อย ก่อนเอ่ยถามปลายเสียงตวัดสูง
นี่เจ้าอ่านไม่ออกหรือ
คำพูดที่ราวกับว่าเธอควรจะอ่านตัวอักษรประหลาดพวกนี้ออกของมู่อิน ทำให้ชิงลี่เงยหน้าขึ้นมองเขาอย่างงุนงง อ่านออกแล้วจะถามท่านทำไมกัน เธอมุ่นหัวคิ้วย้อนถาม ตอนแรกเธอยังนึกสงสัยคำสั่งของเขาว่าจะท่องจำสูตรได้อย่างไร ในเมื่อเธออ่านไม่ออก ไม่คาดว่ามู่อินกลับมีปฏิกิริยาตอบสนองค่อนข้างรุนแรงทีเดียว เขาถึงกับเบิกตาโตมองเธออย่างไม่อยากเชื่อ ก่อนจะหลุบตาลงต่ำ มีท่าทีครุ่นคิดเงียบงัน เสียจนเธอนึกสังหรณ์ใจทว่าเพียงพริบตาเดียว มู่อินก็กลับมายิ้มแย้ม ทั้งยังพูดพล่ามตามเดิม จนชิงลี่จับสังเกตความผิดปกติไม่ได้อีก เขาดึงตำรากลับไป แล้วจึงบอกว่าจะเริ่มฝึกวิชาภายในวันนี้เลย จากนั้นก็เดินตรงเข้าไปในป่าลึก แม้จะหวาดระแวง แต่ก็ไร้ทางเลือก สุดท้ายชิงลี่ก็ก้าวเท้าตามจอมพิษมู่อินเข้าไปในป่า ทั้งสองเดินลึกเข้ามาเรื่อยๆ ด้วยความที่ระหว่างทาง ทั้งเขาและเธอต่างไม่ได้พูดอะไรกัน จึงมีเพียงเสียงเสียดสีของใบไม้ต้นหญ้า และเสียงแมลงเท่านั้น ชิงลี่ครุ่นคิดอย่างตังหงิดใจ ในตัวอักษรอันคุ้นตาเหล่านั้น เธอมั่นใจว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อนสักที่ พลันความทรงจำหนึ่งก็วาบเข้ามาในหัว ตาทั้งสองเบิกกว้าง เมื่อนึกขึ้นได้ว่าเธอเคยเห็นตัวอักษรเหล่านี้ที่ใด มันก็คือตัวอักษรประหลาดที่อยู่ในสมุดบันทึกสีแดงของยายเด็กหยวนนั่นเอง เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเด็กนั่นเกี่ยวข้องอะไรกับชนเผ่าลึกลับนี่กันแน่ ทำไมถึงได้เขียนตัวอักษรไว้ในไดอารี่ลับสีแดงนั่นได้ แล้วจอมพิษมู่อินรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ ทำไมเขาพูดราวกับว่าเธอน่าจะรู้จักและอ่านภาษานี้ออกเป็นอย่างดี หลายคำถามลอยวนอยู่ในหัวของเธอเต็มไปหมด รู้ตัวอีกทีมู่อินก็บอกว่าถึงสถานที่ฝึกวิชาแล้ว ชิงลี่เงยหน้าขึ้น ก็พบว่าพวกเธอเดินเข้ามาลึกพอสมควรทีเดียว ต้นไม้สูงใหญ่ที่อายุคงเกิน100 ปีขึ้นเรียงรายเต็มไปหมด ขณะที่เธอกำลังชั่งน้ำหนักในใจว่าควรจะแย้มถามเรื่องตัวอักษรโบราณนั่นกับมู่อินอย่างไรดี จอมพิษมู่อินก็เอามือไพล่หลัง เงยหน้าขึ้น พลางดับตาสูดลมหายใจ เอาอากาศบริสุทธิ์เข้าปอด แก้มนางร้ายสาวกระตุกกับท่าทางแสนผ่อนคลายของมู่อิน ที่ดูราวกับอาจารย์ผู้มีเมตตา พาลูกศิษย์มาเที่ยวชมธรรมชาติ เพื่อพักผ่อนคลายสมองอย่างไรอย่างนั้น
เจ้าคงสงสัยว่าทำไมต้องเป็นเจ้าเท่านั้นที่ตัวข้ามู่อินจะรับเป็นศิษย์
จอมพิษพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อยทว่าทำเอาชิงลี่หูผึ่งทันใด เมื่อได้ยินอีกฝ่ายจะเฉลยในสิ่งที่เธอติดใจสงสัยมานาน
เมื่อราว20 กว่าปีก่อนนั้นข้าซึ่งเป็นชาวยุทธได้พบคู่ต่อสู้ที่ใช้พิษอย่างเชี่ยวชาญจึงเกิดความหลงไหลในพิษขึ้นและตัดสินใจเริ่มศึกษาอย่างจริงจังแรกเริ่มข้าพยายามฝึกด้วยตนเองโดยหาอ่านตำราเกี่ยวกับพิษธรรมดาทั่วไปนี่แหละ ทว่าพอได้ยินเรื่องราวของชนเผ่าสร้างเหิงและตำราหมื่นพิษข้าก็ไม่อยากเสียเวลาและนึกอยากใช้ทางลัดก้าวขึ้นสู่การเป็นจอมพิษอันดับหนึ่งโดยไวด้วยตำราหมื่นพิษนั้นข้าตามสืบเสาะหามันอยู่เป็นเวลา2 ปี ต่อสู้แย่งชิงกับคนมากมายจนได้มาครอบครองในที่สุดข้าไม่รอช้าเมื่อได้มาแล้วก็เก็บตัวฝึกฝนจนสำเร็จจากนั้นด้วยความร้อนวิชาอยากทดสอบฝีมือและสร้างชื่อเสียงให้ตนเองโดยเร็วข้าจึงได้ออกไปท้าประลองกับบรรดาจอมพิษยอดฝีมืออันดับต้นๆ
จากนั้นท่านก็กำชัยชนะอย่างสวยงามจนกลายมาเป็นอสูรหน้าหยกผู้โด่งดังจนถึงทุกวันนี้ชิงลี่ยืนฟังมานานถือโอกาสจบเรื่องราวของอีกฝ่ายในประโยคเดียวด้วยขี้เกียจเสียเวลายืนฟังเขาพร่ำพรรณนาถึงอดีตของตนเองอีกนาน
เปล่าข้าพ่ายแพ้ยับเยินจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดต่างหากจะให้ชนะได้อย่างไรในเมื่อตำราหมื่นพิษที่ข้าแย่งชิงมาแทบตายเล่มนั้นเป็นของปลอม
เขาเล่าด้วยน้ำเสียงกลั้วหัวเราะราวกับกำลังขบขันเย้ยหยันความโง่งมของตนเองในเวลานั้นอ้าว
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นโชคร้ายหรือโชคดีกันแน่ข้าที่ถูกพิษปางตายนั้นกระเสือกกระสนหลบหนีเข้าไปในป่าเดียวดายซึ่งเป็นสถานที่ที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นปากทางเข้านรกผู้คนเล่าลือว่าไม่มีผู้ใดที่ก้าวเข้ามาแล้วกลับออกไปได้อีกข้าในเวลานั้นที่ขาข้างหนึ่งเหยียบประตูนรกอยู่แล้วย่อมไม่หวาดกลัวจึงอาศัยเข้าไปหลบซ่อนในป่าเดียวดายต้องการเพียงตายอย่างสงบไม่ต้องถูกพวกจอมพิษพวกนั้นระรานอีกเท่านั้นไม่คาดว่าข้าจะได้พบเด็กสาวผู้หนึ่งเข้า
มาถึงตรงนี้แววตาของเขาสั่นไหวอย่างเห็นได้ชัดชิงลี่ทำทีฟังนิ่งเฉยเช่นเดิมทว่ากลับตั้งใจเก็บรายละเอียดเต็มที่
นางเป็นคนจากชนเผ่าซ่างเหิงชนเผ่าลึกลับที่เร้นกายไม่ยุ่งกับเรื่องทางโลกที่หลบซ่อนอยู่ภายในป่าเดียวดายมาหลายสิบปีแล้วสตรีผู้นั้นช่วยชีวิตข้าเอาไว้นางรักษาข้าจนหายดีช่างน่าขันนักพิษหลากหลายจากบรรดาผู้ที่กล่าวอ้างว่าตนคือจอมพิษขั้นสูงสตรีผู้นั้นกลับใช้ยาลูกกลอนเม็ดเดียวก็ขจัดออกได้จนหมดสิ้น
เขาหัวเราะราวกับเห็นเป็นเรื่องตลกจริงจัง
ข้าทั้งเลื่อมใสทั้งซาบซึ้งที่นางช่วยชีวิตเอาไว้ทว่านางกลับไม่ยอมบอกกระทั่งนามของนางข้าจึงวนเวียนอยู่บริเวณนั้นนานนับเดือนในที่สุดก็หาวิธีจนได้พบกับนางอีกครั้ง
นางร้ายสาวฟังแล้วก็นึกสงสารแม่นางคนนั้นที่คงถูกความตื้อสุดขอบโลกของมู่อินเข้าไปจนทนรำคาญไม่ไหว
ข้ากับนางนัดพบกันทุกเดือนที่นอกหมู่บ้าน ยิ่งนานวันเราสองคนต่างยิ่งสนิทสนม ผูกพันกันมากขึ้นทุกที ในที่สุดข้าก็รู้ตัวว่ามีใจให้นาง อีกทั้งยังสัมผัสได้ว่านางเองก็รักข้าลึกซึ้งเช่นกัน
มาถึงตรงนี้ชิงลี่ถึงกับไอโคลกโคลกสำลักน้ำลายด้วยความมาดมั่นของมู่อิน จอมพิษตวัดสายตาคมกริบมาทางเธอ
เจ้าไม่ต้องทำสีหน้าเช่นนั้น นางยอมรับกับปากเองว่านางก็มีใจให้ข้าเช่นกัน ทว่านางกลับปฏิเสธที่จะออกไปท่องยุทธภพร่วมกับข้า เพราะภาระหน้าที่ที่ต้องแบกรับ มิหนำซ้ำจู่ๆวันหนึ่งนางก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ข้าตามหาทางเข้าหมู่บ้านของนางแทบพลิกป่าทั้งผืนก็หาไม่พบ จึงได้แต่ปักหลักรอคอยนางอยู่ที่เดิมนานนับ10 ปี เวลาล่วงผ่านไปก็ยังคงไร้วี่แวว ข้าจึงตัดใจแล้วออกท่องยุทธภพสร้างชื่อเสียงให้ตนเองตามที่ตั้งเป้าหมายไว้แต่แรก กระนั้นเมื่อได้มาแล้วกลับรู้สึกว่ามันช่างไร้ความหมายเสียเหลือเกิน จึงได้กลับไปปักหลักอย่างที่ที่ข้าพบนางเป็นครั้งแรก หวังเพียงวันหนึ่งจะได้พบหน้าอีกสักครั้ง ไม่คาดว่าวันที่ข้าเฝ้ารอมาถึงเร็วกว่าที่คิด เมื่อข้าพยายามตามหาที่ตั้งของชนเผ่านางในป่าเดียวดายอีกครั้ง มิคาดว่าครั้งนี้ข้าจะพบทางเข้าจริงเสียด้วย นั่นเป็นเพราะค่ายกลบังตาของชนเผ่าซ่างเหิงถูกทำลายสิ้น ข้าเข้าไปก็พบแต่ศพนอนตายเกลื่อน นางเองก็ไม่รอดชีวิตเช่นกัน
มู่อินเล่าด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อยและสีหน้าไม่เปลี่ยนสักนิด แต่ชิงลี่กลับสัมผัสได้ถึงความโศกเศร้าหดหู่ที่มองไม่เห็นจากชายตรงหน้าเธอนี้ สตรีผู้นั้นคงมีความสำคัญต่อจิตใจเขามากทีเดียว ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ